เอาล่ะ ข้อสี่ เขาบอกว่ากำหนด ซิกมา xi ลบ yi เท่ากับยี่สิบห้า i เท่ากับหนึ่งถึงอะไรก็ไม่รู้ใช่ป่ะ ถึงอะไรอ่ะ
สิบห้า
ถึงสิบห้าโอเค แล้วก็อีกอันนึงคือซิกมา xi บวก yi i เท่ากับหนึ่งถึงสิบห้าเหมือนกันเท่ากับห้าสิบหกนะฮะ แล้วก็เขาถามว่าซิกมา xi ลบ a ยกกำลังสองเนี่ยมีค่าน้อยสุด แล้ว a มีค่าเท่าไหร่ ว้าว อืม มองออกไหมว่าคิดยังไง
ไม่เลย
ใช้สูตรซิกมา อย่าเพิ่งไปดูตัวหลังดูสองตัวแรกก่อนสองตัวแรกมันคือซิกมาอะไรฮะ อ่า x ลบ y กับ x บวก y ใช่เปล่า
อืม
ซิกมาแจกได้ใช่ไหมในเรื่องของการบวกลบอ่ะ จำได้ไหมสูตรซิกมา ฮะ แงะเรียนไปแล้ว เราว่าเรียนไปแล้วนะเรายังจำได้เลยสูตรซิกมา พิมพ์ไงดีนะ สูตร ซิกมาเงี้ยเหรอ <laughs> นี่ไง นี่ไง ไม่ใช่เดี๋ยวอีกซิกมาหนึ่ง ซิกมาที่มันแจกเข้าไป เดี๋ยวนะหาก่อน นี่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 ส่วนนี้ส่วนนี้สมบัติของซิกมาเอาส่งส่งให้ในไลน์ โอ้ เดี๋ยวนะ open รูป copy image แล้วก็เอา image แปะเข้ามา ปึ๊บ นี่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 เห็นไหมเห็นไหม ที่บอกว่า ซิกมา c ถ้าเกิด c เป็นค่าคงตัวมันจะเท่ากับ n คูณ c ถ้าเกิด c อยู่คูณกับ ai เอา c ดึงออกมาข้างนอกได้ ถ้าเกิดเป็นซิกมา a บวกลบ bi อ่ะมันแจกซิกมาได้ที่เราจะใช้คือสูตรที่สามโอเคเปล่า
อือฮึ
นะเราจะใช้สูตรที่สามนะ ส่วนสูตรข้างล่างอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะใช้เหมือนกันแต่ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้นะสูตรข้างล่างนี่เคยเห็นไหม ซิกมา i เท่ากับ n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสองอ่ะเคยเห็นไหม
เคย
นะซิกมา i กำลังสองเท่ากับ n คูณ n บวกหนึ่งคูณ สอง n บวกหนึ่งส่วนหกอะไรเงี้ยนะฮะ ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ โอเคโอเคไป เพราะนั้นซิกมาแจกได้แน่ๆไปเราแจกซิกมากันดีกว่า เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ต้องมาซูมใหม่ อ่ะโอเคมาแจกซิกมากันดีกว่ามา เราก็จะได้ ซิกมา อะไรฮะ xi เหรอ xi ลบซิกมาโอ้ซิกมาเขียนน่าเกลียด yi เท่ากับยี่สิบห้าเป็นสมการที่หนึ่งโอเคไหม นะฮะ ทีนี้เราก็ทำต่อนะ เราก็จะได้ซิกมา xi บวกซิกมา yi เท่ากับอะไรฮะ ห้าสิบหกเป็นสมการที่สองเอาสองสมการนี้มาทำไงกันดี
บวก
บวกกันเนาะบวกกันเราก็เลยจะได้สองเท่าของซิกมา xi มีค่าเท่ากับเอามาบวกกันลงท้ายด้วยหนึ่งนะ เอ่อ เป็นเท่าไหร่เป็นแปดสิบเอ็ดถูกป่ะ เพราะฉะนั้นซิกมา xi ก็เลยเท่ากับ สี่สิบจุดห้า เลขน่าเกลียดจังวะ ใช่ไหม สี่สิบจุดห้า โอเคไหมฮะ ซิกมา xi เท่ากับ สี่สิบจุดห้า ทีนี้ xi ลบ a ทั้งหมดยกกำลังสอง สงสัยต้องใช้อีกสูตรหนึ่งไหมเนี่ย แอบดู choice ก่อนดิ ไม่มี choice เหรอ เป็นโจทย์ไม่มี choice อืม ตอนนี้ได้ซิกมา xi แล้วแหละ เท่ากับ สี่สิบจุดห้า คือถ้าเกิดเขียนให้มันเต็มรูปคือ i เท่ากับหนึ่งถึงสิบห้า เห็นไหม ความหมายก็คือ xi อ่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่ามีสิบห้าตัวบวกกันได้ สี่สิบจุดห้า เห็นไหมฮะ อืม ทีนี้ซิกมาของการยกกำลังสองอันนี้เนี่ยนะ ใช้สูตรนี้ได้ไหมนะ i กำลังสอง ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นก้อนอ่ะมันไม่ได้เป็น i ถูกปะ อืม อ่ะมีไอเดียไหมฮะมีไอเดียไหม ขั้นที่หนึ่งอ่ะได้แล้วแต่ขั้นที่สองไปยังไงต่อ ไม่รู้เหรอ อืม ทำเป็นพหุนามดีไหม โอเคไหมทำเป็นพหุนาม ไปกระดาษขาวมานะนะเดี๋ยวจะทำเป็นพหุนามนะ ก็เป็น x กำลังสอง ลบสองหน้าหลังใช่ป่ะ สอง เอ เอ็กซ์ ก็ได้ บวกหลังกำลังสองโอเคไหม โอเคไหม นะนะนะ เป็นพหุนามนะอืม อืมใส่ซิกมาเนาะ เนาะใส่ซิกมาเนาะ เอ่อ ทีนี้เราต้องพิจารณาฮะว่า เลขยกกำลังสองมันจะมีค่าน้อยสุดเป็นเลขอะไรครับผม คิดแล้ว เลขยกกำลังสองมีค่าน้อยสุดเป็นเลขอะไร
อืม
ศูนย์ใช่ป่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเราเอาเลขบวกยกกำลังสองก็ได้ค่าบวกถ้าเอาเลขลบยกกำลังสองก็ได้ค่าบวก ดังนั้นค่าน้อยสุดของมันคือเลขศูนย์ข้างซ้ายเป็นเลขศูนย์
อืม อืม
โอเคไหมเพราะโจทย์บอกว่าให้เป็นค่าน้อยสุดเป็นเลขศูนย์แน่ๆ ทีนี้ข้างขวา ข้างขวาค่อยๆแจกกลายเป็นไอ้ข้อนี้เป็นข้อยากอันนั้นน่ะ ค่อยๆแจกนะจะกลายเป็นซิกมา x กำลังสอง
แบบว่าอยู่ๆก็กลายเป็นข้อยาก
อือฮะ แล้วก็ลบ a เนี่ยเป็นค่าคงที่ถูกป่ะ ดึงออกได้ ก็เป็นลบ สอง เอ แล้วก็ซิกมา x นะฮะ แล้วก็ เอ่อ บวก ซิกมา a กำลังสอง อย่างนี้ ถูกไหม เห็นไหม เขาอยากรู้ว่า a คืออะไร เขาอยากรู้ว่า a คืออะไร อือฮึ ทีนี้เธอก็ต้องค่อยๆหาเนาะ ซิกมา x อะเรารู้แล้วมันคือ สี่สิบจุดห้า ถูกป่ะมันคือก้อนนี้เนี่ย ซิกมา x เนี่ยมันคือก้อนนี้ นะครับ ทีนี้ซิกมา x กำลังสองมันคืออะไรเธอหาได้ไหมอ่ะ ซิกมา x กำลังสองคืออะไร เอาสูตรเมื่อกี้มาช่วยได้ไหมไหนแอบดูดิ สูตรเนี้ย อันนี้ลบไปก่อน อืม ซิกมา i เหรอ i เท่ากับหนึ่งเหรอ อืม นี่ไม่ใช่อ่ะ นี่มันซิกมา i ไม่ใช่ซิกมา x นะใช่ป่ะ สูตรนี้เหมือนจะเขียนผิดป่ะเนี่ย ขอดูใหม่ เอ่อ ต้องพิมพ์ใหม่อ่ะ ช่วงนี้พิมพ์ไม่ค่อยได้นะ มือเจ็บ เห็นป่ะ
อืม
เละเลย แมวฟัด จับเมาก็ไม่ค่อยถนัด เจ็บ เจ็บไปทั้งมือ เออนะ ขอดูสูตรก่อน ซิกมาแจกได้ อืม ซิกมา i จริงด้วยอ่ะ อืม ซิกมาค่าคงที่ แต่ไม่มีสูตรซิกมา x เนาะ เหมือนสูตรเราหายไปตัวหนึ่งอ่ะ เราก็เลยไปต่อไม่ได้ เดี๋ยวนะ ดูตัวอย่างอันนี้ดิ อืม ยังไงมันก็เป็น i ฮะ อืม ถ้าเป็น i จะใช้สูตรนั้นได้ แต่ของเราเป็น x ของเราไม่ได้เป็น i ของเราเป็น xi อืม ทำไงดี มีไอเดียไหม ตอนนี้มาถึงขั้นนี้ละ ซิกมา x รู้ แต่ซิกมา x กำลังสองเนี่ยไม่รู้ จริงๆแล้วมันมีสูตรนะซิกมา x กำลังสองอะแต่เราจำไม่ได้ละ เธอจำสูตรมันได้ไหมมันมีสูตรนะ
เราไปทำข้ออื่นกันก่อนไหม
อืม ได้ งั้นเดี๋ยวขอเขียนข้อนี้ให้เป็นสรุปสุดท้ายที่เราติดเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เราจะติดตัวนี้ไว้คือซิกมา x กำลังสองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวต้องหาสูตรเข้ามาแทน ตรงกลางเนี่ย เราจะได้เป็น สี่สิบจุดห้า คูณ สอง ก็จะเป็น แปดสิบเอ็ด คูณสองเอ่อก็คือ แปดสิบเอ็ด เอ แปดสิบเอ็ด เอ แล้วก็ตัวหลังเนี่ย เราจะดึงออกมาเป็นซิกมา a กำลังสองใช่ป่ะ a มันเป็นค่าคงที่ก็จะกลายเป็น ซี เอ ก็คือ สิบห้า a กำลังสอง นะฮะแล้วติดอยู่ที่เนี้ย โดยที่ถ้าเรารู้ว่า x กำลังสองอ่ะเขียนอยู่ในรูปของ sigma x ได้เท่าไหร่อ่ะ เราก็จะหาสิ่งนี้ได้ โอเคไหม ทันไหมทันไหม นะนะเออคือตอนนี้เรารู้ sigma x แล้วแต่เราไม่รู้ว่า sigma x กำลังสองอ่ะมันคืออะไร นะครับคิดว่ามันต้องมีอีกสูตรหนึ่งที่เข้ามาช่วยเนาะแต่ตอนนี้ยังนึกสูตรไม่ออกเอา screenshot นี้ไปก่อน ติดเอาไว้ก่อน ไม่โอเคนี่หว่าทำหน้าโอเคทำไม <laughs> อ่าในที่สุดเราก็รู้แล้วนะฮะอ่าเดี๋ยวชี้ให้ดูใหม่ อันแรกอะเราทำถูกต้องแล้วถูกป่ะสมการหนึ่งสมการสองเนี่ย แล้วเราก็คำนวณหาซิกมา xi ได้แล้วเท่ากับแปดสิบเอ็ด นะนะ เอ่อ เอ่อพูดผิดสองซิกมา xi เท่ากับแปดสิบเอ็ดเพราะนั้นซิกมา xi คือ สี่สิบจุดห้า นะครับ ซิกมา xi คือ สี่สิบจุดห้า แต่อันที่สองเนี้ยไม่ต้องคำนวณเลยเพราะว่าอันที่สองมันคือสูตร ใช่ป่ะมันคือสูตร แผงเนี้ยไม่ต้องคิดเลยนี่คิดไปทำไมไม่รู้ นะเผลอคิดใช่ป่ะแล้วตอนนั้นเราก็ไม่รู้ เนื่องจากเรายังไม่เห็นว่า ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเป็นสภาพเนี้ยตอบได้เลยว่า a คือ x bar ใช่ไหมมันคือสมบัติอ่ะ มันคือสมบัติ a คือ x bar เพราะนั้นถ้าอยากรู้ว่า x bar คือเท่าไหร่เธอก็คำนวณต่อจากตรงนี้นี่ไงใช่ป่ะ เธอก็เอา สี่สิบจุดห้า หารด้วย n ไง n มันคือเท่าไหร่สิบห้าใช่ป่ะ สี่สิบจุดห้า หารด้วยสิบห้าไง ตอบแล้ว มาเครื่องคิดเลขมา สี่สิบจุดห้า หารสิบห้า สองจุดเจ็ด ครับผม จบ อือฮึ นะเรียบร้อย ข้างล่างไม่เกี่ยว นะฮะ ตอบ สองจุดเจ็ด ได้ไหมฟึบ อืม แล้วเอา screenshot ไปเพราะเมื่อกี้ก็ลืม save ด้วยฟึบ ในที่สุด ก็คิดได้แล้ว กลางผิดข้างนี่หว่า ถ้ากลางข้างนี้มันต้องกลางข้างนี้ ใช่ไหมถึงเป็นเลขเครื่องหมายถูก <laughs> กล้องมันสลับซ้ายขวา อ่ะอ่ะจดไปจดไปเย้ในที่สุดก็คิดได้แล้วอืม หลอกซับหลอกซ้อน นะนะ
ไอ้ที่
ข้างอืม
ที่แบบเกิดไปรอบหนึ่งก็ต้องมา
เออลบ
มาด้วยเหมือนกัน
ลบทิ้งไปลบทิ้งไป ไม่งั้นเดี๋ยวงงอีกอืม เนาะก็เขียนเขียนเพิ่มไปก็ได้มันคือสมบัติอะใช่ป่ะ มันคือสมบัติ สมบัติของ x bar เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยคือสมบัติของ x bar นะครับ โอเค